6 เทคนิคลดพุงลดเอวนะครับโดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆนะครับ หลายๆคนนะครับเลือกการออกกำลังกายหนักๆท่าโหดๆนะครับเพราะหวังว่าจะได้เผาผลาญไขมันออกเยอะๆนะครับลดพุงลดในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเราเน้นออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับโดยไม่สนใจสาเหตุปัจจัยอื่นที่ก่อให้เกิดห่วงยางรอบเอวเนี่ย การออกกำลังกายหนักๆครั้งนั้นอาจไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ วันนี้เลยเอา 6 เทคนิคนะครับมาฝากนะครับมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะครับลดอาหารที่มันมีไขมันเลวลงนะครับพวกทรานส์แฟตนะครับไขมันอิ่มตัวสูงเช่นพวกขนมหวานอาหารมันอาหารทอดน้ำหวานต่างๆรวมถึงอาหารแปรรูปอาหารพวกนี้แคลอรี่สูงนะครับร่างกายสะสมไขมันได้ง่ายบริเวณต้นขาต้นแขนพุง แนะนำให้ลดละเลิกนะครับอันที่2เลยครับลดน้ำตาลลงนะครับการทานน้ำตาลเยอะนะครับฮอร์โมนอินซูลินมันจะหลั่งมามากการควบคุมน้ำตาลในเลือดทำได้ยากนอกจากเสี่ยงเบาหวานแล้วนะครับไขมันยังสะสมตรงบริเวณหน้าท้องได้ง่ายขึ้นนะครับแนะนำให้เลี่ยงนะครับลดลงไปนะอันที่3เลยนะครับทานอาหารที่มันมีใยอาหารนะครับใยอาหารหรือไฟเบอร์นะครับมันจะมี2อย่างนะครับพวกที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยพวกนี้เวลาเข้าไปอยู่ในท้องในกระเพาะเนี่ยมันจะพองตัวนะครับทำให้อิ่มเร็วอิ่มนานนะครับขับถ่ายคล่อง ส่วนไฟเบอร์อีกชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นชนิดละลายน้ำเนี่ยพวกนี้ช่วยดักจับไขมันนะครับช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยลดการดูดซึมไขมันลงนะอันที่4เลยเคลื่อนไหวให้มากขึ้นนะครับคนไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับเราคงต้องแก้นะครับด้วยการเคลื่อนไหวให้มากขึ้นโดยวิธีอื่นในระหว่างวันในช่วงเวลาของวันไม่ว่าจะเป็นช่วงเบรกโดยการลุกเดินก็ดีขยับบริหารกายบิดนั่นบิดนี่นะครับในระหว่างที่ช่วงเบรกในกลางวันก็ดีสักนาที2นาทีก็ใช้ได้ละนะครับนะส่วนข้อที่5เนี่ยนอนให้พอนะครับการนอนไม่พอทำให้ร่างกายเครียดฮอร์โมนต่างๆเนี่ยทำงานได้ผิดเพี้ยนร่างกายก็สะสมไขมันได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับส่วนข้อ6งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับนะไม่ว่าแอลกอฮอล์ที่คุณจะดื่มเนี่ยราคามันจะดีมันจะเกรดดีขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยแอลกอฮอล์ก็ยังเป็นภาระนะครับต่อร่างกายที่ร่างกายจะต้องขจัดทิ้งก่อนนะครับเป็นอันดับแรกมันจึงทำให้ในระหว่างที่เรากำลังจะลดพุงลดไขมันตรงนี้ครับมันมีการขจัดไขมันออกได้ไม่ดีเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นช่วงลดพุงเนี่ยเว้นได้เว้นไปก่อนนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้กดหัวใจติดตามกันไว้และเพื่อนท่านใดที่มีคำถามปัญหานะครับเกี่ยวกับลดน้ำหนักลดพุงหรือลดน้ำหนักไม่ลงเนี่ยพิมพ์ปัญหาเข้ามาในคอมเมนต์หรือพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ